สวัสดีครับผมคือกายแอควันเกมเมอร์แล้ว นี่ก็อยู่ในเกม
The rotten cancer of the fascist Reich
Call of Duty World Advanced Warfare นะฮะเอ้ย
ravages Europe.
World at War
Their relentless drive for
ตอนนี้เราอยู่ในสตาลินกราดในรัสเซียนะฮะ
steals the lives of men, women,
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2เราจะไปชิบหายกันที่นั่นนะฮะ
children alike. The arrogance of their leaders is matched only by the brutality of their soldiers. These are the darkest days of the Nazi occupation of Stalingrad.
ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้เป็น โพลส กี้ นะฮะเพราะว่าเราตอนนี้เราอยู่ในรัสเซีย อีกฝั่งหนึ่ง จะพูดว่าเราอยู่ในฝั่งที่แพ้สงครามโลกที่2ก็ได้นะจริงๆเสียงการเต้นของหัวใจกับเสียงหอบหืด โอ้ the fuck เฮ้ยนกน้อย นกน้อยเอาเฮ้ยเดี๋ยวจะสิ จะกินกูเหรอยังไม่ตายอุ้ย โอ้โห เจ็บจี๊ดจี๊ด เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งขยับ เพื่อน เฮ้ย เอื้อเหยียดเจ้ โอเคฮะเราขับไปละ เมนต้าสเตมเบอร์71942เซนการ์ด เพน พิเทนโก นี่ชื่อตัวละครเอกนะ โอ้ยตามตกใจ ว่าไงฮะ คือ
I need your help.
อยากจะให้นายช่วยหน่อยนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บซ้ายขวาซ้าย ขวา
Do what I say,
ก็อยากจะพูดนั่น แหละ
and we can avenge this massacre.
และ เราก็สามารถทำได้ตอนนี้เรายังสามารถทำได้แค่นี้แหละ เครื่องบินถึงระเบิดปะ โอ้ shit
My injured hand means I can no longer aim.
กดสีเพื่อ ก้ม ถึงเหมือนว่าฉันจะสามารถ
But you will do it for me.
เราจะไม่อยู่ในไม่มากหรอก แต่กันนะ
Take my rifle and watch the road.
อะไรเฟอร์นี่ไปซะ แล้วก็ดู ถนนด้วย
What I in the car is General Heinrich Amsel,
จริงๆฉันจะคิดจะฆ่าคนที่อยู่บนรถนั่นละ
architect of Stalingrad's misery.
ตั้งแต่มันมาอยู่ที่สเตนการ์ด
He is responsible for the cold-blooded murder Of men, women,
พวกเลือดเย็น
and children.
ฆ่าผู้ชายผู้ หญิงและเด็ก
Not just here,
ไม่ใช่ที่นี่นะ
but throughout the motherland.
แต่มันทำในที่
For 3 days, I have hunted him.
นี่ เพื่อ 3 วัน ฉันคิดจะฆ่ามันแล้วก็
For 3 days, luck alone has saved his wretched life.
3 วันที่โชคดี ที่มัน
Sniping your enemy is like hunting any other animal.
โดนช่วย
Fire at the wrong moment and your chance will be forever lost.
บอกว่าการยิงที่ผิด
Patience.
อาจจะทำให้ชีวิตเรา
If we reveal our position to Amsel's men, this fountain will be our grave.
เปลี่ยนไปเลย
Now,
โอเค
load your rifle.
เปลี่ยนยูไรเฟิล ซะแต่ว่าหยุด
Hold your fire.
ยิงก่อน
Wait until the bombers are directly overhead.
รอระเบิด
The sound of the engines will drown out your shot.
แล้วค่อยนั่นเลย เสียงในเครื่องยนต์ก็นั่นแหละนะ
Ready? Shoot now!
ยิงผิดเหรอ แล้วกูยิงอะไรเนี่ยช่างมัน จัดการธรรมดาก็ได้อีกสักทีก็ยังดี เอาแบบไม่ให้รู้เรื่องเลย โป้งหนึ่งตัว อุ้ย triple kill เอ้ย double kill เปี้ยง เปี้ยง ดูไม่นอนสิ มองข้างหน้าด้วย ไอหมาเหี้ยจัดการก่อน มึงคนต่อไป
Your aim is good, comrade.
โอ้ยิงได้ดีนี่นายทหาร ครับผมมันเก่งอยู่แล้ว
Time to close in for the kill.
โอเคเราต้องเข้าไป ใกล้เพื่อฆ่ามันทางนี้
This way.
ได้ครับจ่าจ่าเลยเหรอไม่ใช่ ไม่รู้ยศอะไรกูเรียกไว้กัน
Chort.
รถถังนี่นะ
Some armored patrol.
ยัง ไงเนี่ย
We must find another route to Amsel.
มันจะ ตามตอกตอกซอยเลยเหรอ
Stay low
อยู่ต่ำๆเอา ไว้นะ
and follow me.
ตามฉันมา
This way,
ไปทางนี้
before they discover the dead.
ก่อนที่มันจะไปเจอศพคนตาย ศพพวกมันเองดีกว่า เอาผมด้วย อึ๊บ
For days,
ก็นะ
I've crept through shadows like a rat.
อะไรวัน มันล่าพวกเราอย่างกับหนู
This place
ที่ นี่
once echoed with conversations of friends and brothers.
มีแอลกอฮอล์มีการพูด เหมือนเพื่อน
No longer.
แต่มันก็อยู่ได้ไม่มานานหรอก
Mark my words, comrade.
ตามอย่างที่ฉันพูดแหละทหาร
One day things will change.
แค่วันเดียวเท่านั้นทุก อย่างมันก็เปลี่ยน
We will take the fight to their land,
พวกเรา
to their people,
เลือกที่จะสู้ เพื่อ แผ่นดิน
to their blood.
เพื่อผู้คนเพื่อเลือดเนื้อ
This way.
ทางนี้ นำไปสิครับ กูจะไปรู้ไหมล่ะว่าไปไหน
Knowing the routines and movements of your prey tips the balance of a hunt.
ใครจะไปรู้ล่ะเอ้ยจะ ผมไปไม่ออกตะกี้นี้ ไม่ทัน เอาไงครับ
General Amsel is a creature of habit.
แต่มันกำลังพูดเกี่ยวกับไอ้เจเนอเรลที่ผมยิงที่ผมเล็งอ่ะ
He inspects each German garrison every day.
ว่าไงฮะ
We can use this building to flank his route.
เรา สามารถ ใช้นี่ในการหลบได้นะ อุ้ยเหี้ย
Sniper! Get inside now!
sniper เข้าไปข้างในตรงนี้เลยโอ้โหมันยิงไล่หัว โอ้โห เอาแล้ว มันเล่นกูแล้ว
Sons almost got me.
นั่นแหละ เราต้อง
We'll have to flush him out before we move on.
ดันพวกมันกลับไปมั่ง
Follow me!
ตามฉันมาอีกรอบ <laughs> ใช้คำนี้เปลืองนะ
The shot came from across the river.
มันมาจากตึกนั้น
There! The building with the banners! Now the game is cat and mouse.
แต่เวลาจะดุกันแล้วล่ะ
I will draw his fire. Keep your eyes open for the flash.
จับตาไว้นะแล้วดูแสง
Ready? Now!
พอไหมนี่แหละ
He's on the fourth floor, left side.
ถึงบนทางซ้าย
I'm going to draw his fire again. Get ready to take him out.
จริงเพื่อล่อมันออกมา
Sure! Do you see him?
นั่นแหละตามนั้นแหละเห็นนั้นไหม
He knows exactly where we are. I cannot risk it again. It's up to you to find him now.
ไม่สามารถบอกแล้วนะก็อยู่ที่เธอ แล้ว
Stay out of the light. If he fires, move.
มันอยู่ไหนวะ กูมาบู๊นะเว้ย
He has you pinned. You need to take a different position.
อยู่ในพื้นที่ที่ต่างกันเหรอ โอ้ มาเวท
Good hunting. The patrols
แม่ง เอ้ย
will surely have heard those shots. We need to get moving.
มันเล่นผมซะ แต่นั้นก็ไม่น่วม โถ่เอ้ย ครับ ผมว่าคงจะรอด อ่ะนะ
Shh!
เดี๋ยว
German patrol. Let them pass.
เยอรมัน พวกเยอรมันนี่นะปล่อยมันไป วัด
They have found us! We need to leave now! Hit the floor! They are trying to burn us out!
อยู่บนพื้นไว้
Stay low!
ระวังอย่าโดนเผานะ
Try not to breathe!
ปล่อยต่ำเอาไว้ พยายามอย่าหายใจ เดี๋ยวก็ตายแล้วครับไม่หายใจอ่ะ เอาโหไฟ นี่ไม่ได้บูนี่มาชิบหายชัดเลยเนี่ย เออหือ นบ โอ้
They are surrounding the building.
ครับครับโอ้โห
We must hurry!
เราต้องรีบโอ้โห โอ
Move!
้
Upstairs!
วิ่งขึ้นไป อ่ะ อ้าวมันไม่ใช่สคริปต์บทเห รอ
They have found us! We need to leave now!
แล้ว จะต้องไปแล้ว ล่ะ
Hit the floor!
อยู่บนพื้นไว้
They are trying to burn us out!
ระวังโดนเผานะแล้วก็
Stay low!
อยู่ต่ำๆไว้อย่าหายใจ
Try not to breathe!
อีกรอบ โอ้ยเผาได้เผาเอาเนอะ
They are surrounding the building.
วิ่งแล้ว
We must hurry! Move! Upstairs!
วิ่งขึ้นไปอย่า
Quickly! We hope they are burned alive!
ไม่เฮ้ย ไปแค่นี้เหรอ ร้อน ช่วยผม ด้วย
Here, my friend! Take my hand!
เฮ้ยเพื่อนจับ มือฉันไว้
I need you alive!
ฉันอยากจะให้นายมีชีวิต
We need to find a way out!
ผมต้องหาทางออก
Armored car outside!
มีรถอยู่ข้างนอก
There's the fire!
พังแล้วจะพังแล้ว
Go! Go!
แน่นอน ผมออกมาแน่นอนโอ้โห เจ็บสิลูกเอ้ย
Sowjetische Truppen!
พวกเยอรมัน
Her mit dem Flammenwerfer! Verbrennt diese Russenschweine!
แปลไม่ออกฮะพูดภาษาเยอรมัน พูดอังกฤษสิวะ ฮะ อะไรวะ
Dimitri, we thought you were among the dead in the massacre at the square.
เดบิ ตตี้ ฉันนึกว่านาย ตายไปแล้วนะ
He was among them,
ก็นั่นแหละฉันคิด ว่านั้น
but not one of them.
แต่ว่าอย่าง ไรเขาไม่เป็นเหมือนนั้น
We're about to assault the communication post north of here.
เกี่ยวกับพวก
Good! Such a move will prevent the German command calling for help.
ดูเหมือนว่า
Dimitri and I will provide cover from above.
ทางเขา เจอ เขาเรียกว่าอะไรนะเยอรมันเจเนอเรล
Wait till you hear the screams of dying Germans.
อ่ะผู้บังคับการของ
Dimitri, this way!
อีกฝ่าย
This way, comrades. Take positions and wait for the signal.
เยอรมัน ผมว่าผมติดไอ้หัวหน้าเดี๋ยวนี่ โอเคขึ้นได้ละ
Hold your fire.
แล้วก่อน
Do you see the flamethrowers?
เห็นเพื่อนไหมพวกไหม
You must choose your moment.
รอก่อนนะ
Exploding the fuel tank will incinerate
ไม่รู้
anyone standing.
ผมยิงให้แม่งตุ้มก่อนเลย
Excellent aim, Dimitri! Give covering fire to our comrades below!
ดีมากเดบิตี้
Another flamethrower! Blow it to pieces!
ใครเอาปืนไฟมาผมยิงหมดอะ ลงไปนอนซะ
MG in the second floor window!
ลงไปนอนซะ ใส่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  เล็งแล้วก็ยิง โอ้โหโอ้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 
Without question!
ตุ้มไปดิ
Firing!
ใครยิงมาวะ
German reinforcements moving onto the left balcony!
มันอยู่ข้างบนนี่เอง นึกว่ากูไม่เห็นเหรอ อ๋อรู้แล้วอยู่ไหน เลงกูอยู่ตรงนี้สินะตายไปซะ อะไร
They are retreating! Forward!
พุ่งไปข้างหน้าเลย ฮูร่า
Our friends are moving up! We must do the same!
โอเคไฟเราแล้วบวกละ
Up the stairs, quickly!
ขึ้นมาบนนี้เร็วเข้า ปืนอะไรไม่เอาแต่กูเก็บมาแล้วอ่ะ
More infantry! Cut them down!
ยิงมันเลย เอาให้มันคนตาย เอาระเบิดไปแดก ยังไม่จบ ยังไม่จบ โอ้โอ้โอ้ บูกับหมา มากกว่าหมากูว่าเล่นมาแล้ว บุกมึงด้วย หมดยัง
Here they come!
โอ้มันยังอยู่มันยังอยู่ เปี้ยง
I know.
เปี้ยง
Keep firing! Our friends below need cover!
โอ้
I understand.
เยอะอยู่เยอะอยู่ ชาร์จแม่งเลย
Hey!
ใส่กันรัวใส่กันรัว
Take out this machine gun!
เรียบร้อยฮะ อยู่กับมึงก็จะอยู่กับกันฮักมึงกับกูใครจะอยู่ก่อนกัน ใส่บูเว้ย
Cleaning the building! Watch your fire!
โอ้มาเล่นหนัก พ่อแมน ได้ที่ด่วนๆมันเห็นผมแล้ว นี่แหละนี่แหละ ผมนี่แหละยิงเข้าไปในตึก
They have taken the communication post.
มันยังเอามันยังเอา
Ansel will try to run. Quickly, we must cut off his escape route.
เราต้องหนีออกจากที่เราต้องหนีออกจาก ซอยแห่งนี้
Keep going!
รีบไปซะ
Bewegung!
ลงไปนอน
Get rid of it!
ตูม พี่จ้า
Enemy troops approaching!
โอ้
Follow me! I know a perfect sniping position, overlooking the command post.
ฉันมา ฉันรู้แล้วว่า จะเอาตรงไหนเป็นที่ตั้งดี สงสัยเราได้ ลองล่าค่าหัวไอ้ เจเนอเรลนั่นน่ะ
Hold fire! We are too close to our goal to reveal our position.
รอ ก่อน
There is nothing we can do for us. No, you idiot! You see? They will still die! And now you have given away our position. General Amsel will soon be in our sights. The sounds of battle is flashing. Look ahead! The building adorned with flags is the German command post. Coward! There he is! See him?
มาแล้ว
He's not alone. Put a bullet in his bodyguard's head.
รอก่อน
Amsel is using the destroyed tank for cover.
เรียบร้อย เรียบร้อย
You are a true master.
เรียบร้อย อุ้ย เฮียเฮียเฮีย
They will be coming for us. We must go
มันจะเล่นกูแล้วไงโอ้โหย
quickly before they turn style again.
หนีสิพี่ ลาหัวมันได้แล้วนี่หว่า นายพลมันตายแล้วเย่เย่ อู้อู้อู้
Into the river, Dimitri. It is our only chance.
ไปตั้งได้แล้ว
Go!
ไปเลย โดนตามหลังมาเป็นร้อยพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเลือดออกหมายความว่าไงอ่ะ What ฮะก็จบไปแล้วไอ้ mission หนึ่งนะผม3 ปีต่อมา
The Red Army's advance into Germany is swift and brutal. In mere months, we have reached Seelow Heights, the last line of defense before the German capital.
ปี 1941
We outnumber the Germans 10 to 1. Wave upon wave of our infantry are unleashed upon them to clear the way for our armor.
Population Tycoon Cat Mocroft
Once we have control of Seelow, we will begin the march to Berlin. There, we will ensure that every sacrifice is repaid in
941 243 944 1945 โอเคครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่